เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกมมือถือเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ที่มีชื่อว่ากับตัวเกมที่มีชื่อว่า Shield Hero RISE นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกมมือถือที่ดัดแปลงมาจากอนิเมะเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดนั่นเองนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูรีวิวภายในเกมนะครับแล้วก็ไกด์เกมกันเบื้องต้นกันนั่นเองนะฮะ อันดับแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่โหลดตัวเกมมาจากใต้คลิปแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าเล่นเกมมาเนี่ยก็สามารถจะมาปรับกราฟิกได้นะครับจากทางด้านนี้นะฮะ ทางขวาสุดเนี่ยจะเป็นการปรับกราฟิกแบบสูงสุดนะครับแล้วก็ทางซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นการปรับกราฟิกแบบต่ำสุดนั่นเองนะครับนี่ครับอันนี้ผมก็เลือกกับสูงสุดเอาไว้นะฮะประมาณนี้ ในการเล่นนะครับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว Turn Based นั่นเองนะครับแล้วก็จะให้เราจัดปาร์ตี้ทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกัน ถามว่าทำไมถึงเป็น 3 ตัวละครนะครับทั้งที่เห็นอยู่ 4 เพราะว่าตัวเอกของเราเนี่ยเป็นตัวที่บังคับนะครับบังคับในการลงปาร์ตี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวที่โคตรโคตร OP OP สุดในเกมแล้วนะครับตอนนี้คือเป็นตัวแจกแล้วก็คือเป็นตัวหลักของเราเลยนะครับ ส่วนที่เหลือในอีก 3 ตัวสามารถจะสับเปลี่ยนได้เอาออกได้นะครับ แล้วก็เลือกใส่เข้าไปได้นะครับ นี่ครับจิ้มเข้าไปใส่ออกใส่เข้าได้หมดเลยนะครับ มาครับสับตัวเกมในการเดิน map เดินเล่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะมีทางแยกด้วยนะครับ ตัวเกมครับเป็นแนว Turn Based อย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งหลักๆก็คือภาพกราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวนี้ผู้กล้าแห่งดาบใช่ไหม นะครับ ต่อไป รูปแบบการเล่นก็ไม่ยากครับ ก็แค่ผลัดกันโจมตีครับ ตัวละครตัวไหนที่มีค่าความเร็วสูงเนี่ยก็จะได้โจมตีไวก่อนนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นผู้กล้าแห่งดาบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครสาย assassin นะครับที่มีค่าความเร็วเนี่ยมากที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นไม้นะครับที่เป็นสาย warrior นะครับ แล้วก็เป็นสายตัวเวทตัวนี้นะครับก็จะเป็นความเร็วรองลงมา แล้วก็ตัวพวกสายโล่สายแท้งเนี่ยก็จะเรียกว่าต่ำสุดเลย ก็ทำให้เรียงลำดับความแบบเรียกว่าความเร็วก่อนนะฮะ นี่ก็ skill โจมตีไป
炎竜の炎
บึม สับตัวเวทเนี่ยข้อดีของพวกตัวเวทเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับจะเน้นการโจมตีหมู่ซะเยอะเลย ส่วนพวกพระเอกของเราเนี่ยผู้กล้านี่ก็ เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ก็เป็น skill buff นะครับแล้วก็โจมตีได้หลังๆเนี่ยจะเริ่มแบบมี skill โจมตีที่ค่อนข้างจะโหดแล้ว แรกๆก็จะเน้น buff เยอะสักหน่อยนะฮะ นี่ครับโจมตีไป ชึบ สำหรับการใช้ skill ในเกมนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า skill ธรรมดาเนี่ยสามารถจะโจมตีได้เลยนะ skill เนี้ยนะครับโจมตีได้ทันทีเลย โดยที่ไม่เสียอะไรทั้งสิ้นนะครับกรณีถ้าเกิดเราอยากใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเราจะต้องเก็บไอ้เจ้าตรงนี้ก่อนนะครับ skill ที่3เนี่ยจะเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับนี่เลยเห็นปะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีเลข1เลข1นี่คือไม่ใช่ delay skill นี้นะแต่มันเป็นเหมือนกับเป็นค่าเรียกอะค่าที่ต้องใช้ mana นะครับในการใช้ skill นี้นะครับ mana ดูไหน mana คือดูตรงนี้เลย เห็นปะเห็นรูปโลกเขียวๆนี้ปะ อันนี้คือเราต้องเก็บผสมมาตรงนี้ไปเรื่อยนะครับถึงจะสามารถใช้ skill ท่าไม้ตายได้นะครับสมมติว่าตัวละครตัวนี้ใช้แค่หนึ่งโล่อะหนึ่งโล่เขียวนะครับหนึ่งโล่เขียว mana เนี่ยก็สามารถจะใช้ skill ท่าไม้ตายได้แล้วนะครับแต่บางตัวก็ใช้2บางตัวอาจใช้3นะครับความแรงก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ เช่นตัวนี้ ก็เป็น skill หมู่ อย่างเช่นตัวนี้ครับก็ใช้ 1 เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มี mana แล้วนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับก็จะไม่สามารถใช้ได้ ตัวเกมไม่สามารถเปิดระบบ auto แล้วก็คูณ 2 ได้นะครับซึ่งการเปิดระบบ auto เนี่ยจะมีข้อเสียอยู่ฮะ นี่ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตัวนี้นะครับมันใช้ 2 หน่วยนะครับหรือตัวนี้ใช้ 1 หน่วย ซึ่งผมจะบอกก่อนว่าบางทีเนี่ยเราไม่อยากให้ตัวละครบางตัวใช้ skill นะครับเราก็ปิดตรงนี้ไป
炎竜の炎
เนี่ยปิดให้หมดเลยก็ได้นะ
くらえ。
เราค่อยเปิดแค่เพราะบางตัวให้ตัวนี้ใช้เท่านั้นอย่างเช่นเราต้องการกวาดลูกน้องนะครับเราก็ใช้ตัวละครที่โจมตีเน้นโจมตีหมู่นะครับ ในการใช้ skill ตัวเดียวเพราะถ้าเกิดเราเปิดทั้งหมดเนี่ยบางทีตัวไหนที่มันมีความเร็วมากกว่าตัวอื่นนะครับหรือคือมันได้ใช้ skill ก่อนเนี่ยมันก็จะเอาค่า mana เนี่ยไปใช้นะครับทำให้รู้สึกว่าบางตัวเป็นแค่โจมตีเดี่ยวอะแต่มันโจมตีเดี่ยวแรงมากอาจจะแรงที่สุดในเกมก็ได้แต่ว่าศัตรูเนี่ยมีกันหลายตัวนะครับมันก็ใช้ skill เดี่ยวก็ไม่คุ้มใช่ไหมเราก็ต้องเน้นไปที่พวกตัวละครโจมตีแบบโจมตีหมู่แทนนะครับ เช่นผมเปิดให้กับไมค์นะฮะ ให้ไมค์ใช้แค่ตัวเดียวพอ เนี่ย
スワイトファイヤーボール。
อีกอย่างนะไอ้ค่า mana เนี่ยมันเก็บยากมากนะครับผมบอกเลย ยากโคตร
炎竜の炎。
ขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับสำหรับไอ้ค่า mana นะครับที่อยู่ๆเนี่ยผมมีเพิ่มทั้งหมด4เม็ด5เม็ดเนี่ยอยู่ๆมันจะเพิ่มมาได้ไงนะครับก็คือเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าทางมุมด้านซ้ายเนี่ยที่มีรูปโล่ใหญ่นะครับที่มีเขียว 100% เนี่ยอันนี้คือค่าความโกรธนะครับถ้าค่าความโกรธถึง 100% เนี่ยแล้วเราเปิดใช้งานเนี่ยมันจะเพิ่มค่า mana ให้เราเนี่ยถึง4เม็ดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่มค่าพลังโจมตีต่างๆกับทีมเราแล้วก็เพิ่มแบบว่าค่า critical ต่างๆกับทีมเราด้วยนะครับซึ่งการเก็บค่าความโกรธเนี่ยก็จะเก็บได้ตั้งแต่การโจมตีศัตรูนะครับด้วยตัวละครฝั่งเราหรือว่าโดนศัตรูโจมตีพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการเก็บ mana ปกติเนี่ยทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับเราจะต้องเก็บโดยการที่ทุกตัวละครในปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะต้องทำการใช้ skill หรือว่าโจมตีศัตรูเนี่ยให้ครบรอบกันก่อนนะครับหมายความว่าทั้ง4ตัวละครเนี่ยจะต้องโจมตีกันให้ครบก่อนพอครบรอบถึงจะเด้งเขาเรียกว่าเด้งค่า mana ให้เรา1เม็ดนะครับเอาง่ายๆนะครับประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งมันเก็บยากมากนะครับไม่ใช่ว่าหมด turn ของตัวนั้นถึงจะเพิ่มให้แต่ว่าต้องเป็นแบบหมดรอบของทั้งทีมเลยครับรอบทั้งทีมนั่นเองฮะมาครับมาถึงด่านบอสนะครับเราก็จะจัดเต็มเลยครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะไอผู้กล้าแห่งดาบนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีท่าโจมตีแรงมากนะครับกับท่าไม้ตายของเขา ใช้ไปเลย ซุบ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 เรียบร้อยครับ 1,500 หายไปเลยทีเดียว โคตรแรงแรงจริง
燃えなさい。
ใช้ท่าไปเลยท่าหมู่ด้วยท่านี้นะครับ
こんなやつ
ต้ม
怪人にキス覚悟もあるんだ。
ตูมโอ้ยแรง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 อยู่แรงอยู่ buff ไปครับ buff ไป โอเคฮะกลับมาที่หน้าล็อบบี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักกับตัวละครเอกของเราก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวละครเอกของเรานะครับเราก็สามารถจะปรับแต่งอะไรต่างๆกับเขาได้นะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลเวลนะครับสามารถจะเพิ่มให้กับเขาได้นะครับหรือเราสามารถที่จะอัปเกรด talent ได้นะครับนี่ครับ ตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ตัวเอกเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับคือเป็นตัวละครที่เรียกว่ามันแปลกแยกกว่าตัวละครอื่นๆนะครับคือตัวละครอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเช่นตัวละครผู้กล้าดาบนะครับ เนี่ยหน้าตาเขาก็จะ แปลกๆนะครับคือหมายความว่าหน้าตาของ UI ต่างๆเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับของพระเอก การอัปเกรดเขาเนี่ยก็ต้องใช้ตัวละครตัวซ้ำนะใช้เศษประมาณ50ชิ้นด้วยกันนะครับถึงจะสามารถอัปเกรดได้นะครับเป็น1เลเวลนั่นเองนะฮะ ส่วนช่องอื่นๆก็เป็นช่องที่เอาไว้สำหรับการสวมใส่อุปกรณ์นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันเนี่ยจะเป็นการอัปเกรด skill นะครับทั้ง3 skill เลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อก2ช่องนั้นนะครับเดี๋ยวไว้ผมปลดล็อก2ช่องนั้นแล้วเนี่ยผมจะมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดอีกทีครับกลับมาพูดถึงพระเอกครับพระเอกเนี่ยจะมีหน้าตา2 UI ครับก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับไออันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าของการเลือกโล่ครับ นี่ครับเราสามารถจะเลือกโล่อันไหนก็ได้นะครับที่เรามีเนี่ยสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ซึ่งโล่แต่ละแบบเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปอย่างเช่นโล่อันแรกเลย skill จะเป็นหน้าตาประมาณนี้มี4 skill นะครับมี skill passive กับ skill ที่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็โล่นี้นะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ไอ้เจ้าโล่หน้าหมาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อันอื่นก็จะมีไปเรื่อยๆเลย เห็นปะ skill ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ การใช้งานโล่เหล่านี้นะครับเราต้องทำการปลดล็อกพวกมันซะก่อนนะครับเราสามารถจะหาวัตถุดิบต่างๆได้นะครับจากตามด่านต่างๆนะครับอย่างเช่นวัตถุดิบอันนี้นะครับผมกดตรงนี้ไปปุ๊บเห็นปะมีรูปท่อ นี่ครับเขาจะบอกว่าเอ้ยเราสามารถจะ drop วัตถุดิบอันนี้ได้จากด่านที่เท่าไหร่นะครับหรือว่าจะไปซื้อตาม shop ก็ได้ นี่ครับเป็นต้น และโล่แต่ละแบบนะครับก็จะให้ค่า status ต่างๆแล้วก็ skill ไม่เหมือนกันครับอย่างเช่นค่า status ของอันนี้โล่ที่เป็นโล่เชือกเห็นปะจะบวกเลือดเพิ่มขึ้นบวกพลังป้องกันเพิ่มขึ้นแต่ว่าจะลบพลังโจมตีของเรานะ 29% เลยด้วยกันนะแล้วก็เพิ่มพวกค่าหลบหลีกนะครับแล้วก็ค่าอัตราการติด critical นะครับเพิ่มขึ้นนะครับเป็นต้นแล้วก็เจ้าโล่หมาก็จะมานี้เลยปะ แต่อันนี้ไม่เหมือนกันปะอันนี้คือเพิ่มพลังโจมตีที่สูงมากนะครับแต่ว่าเลือดกับป้องกันเนี่ยมันต่ำนะครับลดลงมาเยอะเลย นะครับก็จะมาโอ้ย 70% เลยโคตรเยอะนะครับ นี่ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราดูหน้า talent ก่อนก็คือเป็นหน้าที่เอาไว้สำหรับการอัปเกรดให้กับโล่ชนิดนั้นนะครับอย่างเช่นอันแรกคุณเพื่อจะเห็นสัญลักษณ์อย่างนี้ป่ะอันนี้คือโล่แรกนี่ครับ skill มานี้เลย ก็คือโล่นี้ นี่ก็คือโล่อันแรกนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นโล่หมาเห็นป่ะอันนี้คือโล่หมานะครับแล้วก็อันนี้เป็นโล่เชือกก็สัญลักษณ์เหมือนคล้ายๆกับเชือกคล้ายๆกับแส้เลยนะฮะเนี่ยแล้วก็มีหน้า skill บอกนะครับคือถามว่าดูยังไงว่า talent อันไหนนะครับเป็นของโล่ไหนนะครับก็ง่ายๆครับคือแต่ละอันเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับเป็นกรอบอย่างนี้เห็นปะเป็นกรอบแบบขีดๆอย่างนี้เลยอันนี้คือหมายความว่าเป็นพวกเกี่ยวกับพวกโล่นะคือหมายถึงว่าเป็นโล่หลักอะ เนี่ยเห็นปะอันเนี้ยสัญลักษณ์ก็จะแบบเดียวกันเลยถ้าอันไหนเป็นแค่แบบอัปเกรดให้กับโล่นั้นก็เป็นสัญลักษณ์กลมๆโง่ๆแบบเนี้ยไม่มีขอบเรืองๆอะไรพวกนี้นะครับเห็นปะไอ้พวกนี้จะมีออร่าด้วย นะครับเป็นต้นซึ่งสมมุติว่าถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยชอบโล่แบบนี้ว่ะโล่นี้ใช้บ่อยเนี่ยคุณก็อัปเกรดโล่นั้นไปอย่างเช่นผมจะอัปเกรดโล่หมานะครับผมชอบโล่หมาเลยคือโล่หมาใช้ดีมากผมก็ปลดล็อกหรือว่าอัปเกรดให้กับมันหาวัตถุดิบมาฟาร์มแล้วก็อัปเกรดให้กับมันครับมันก็จะเพิ่ม stat ต่างๆให้เห็นปะเนี่ยครับ จะเพิ่มให้ปลดล็อกก็เพิ่มอะไรอะไรพวกนี้นะ นี่ครับหรือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะปลดล็อกโล่อื่นนะครับเราก็มาเลือกได้นะครับเก็บวัตถุดิบให้ครบแล้วก็ปลดล็อกถ้า talent อันไหนนะครับมันปลดล็อกเป็นโล่อะเป็นโล่ใหม่ให้เราเลยอะอย่างเช่นอันนี้โล่ใบไม้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์รูป skill เห็นปะ อันไหนที่ปลดล็อกแล้วแบบมีโล่นะเป็นโล่ก็จะเป็นรูป skill นะครับเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ปลดล็อกแล้วก็ไม่ใช่โล่ใหม่นะครับเพราะว่าไม่มี skill บอกนะครับแต่เนี่ยเป็นโล่ใหม่เลยปลดล็อกปุ๊บเราก็ได้โล่ใหม่มาแล้วนะครับเป็นโล่ใบไม้นั่นเองนะครับ นี่ไปดูเลย นี่ครับโล่ใบไม้มาแล้วนะครับตอนแรกผมมีแค่3โล่อันนี้เป็นได้โล่ใบไม้มาแล้วนี่ครับอย่างนี้ง่ายๆเลยถ้าเราอยากจะเลือกโล่ใบไม้นะครับเรากดปุ่มนี้ครับปุ๊บมันก็จะเป็นการเซตให้เราเนี่ยได้ใช้โล่ใบไม้แล้วนะครับในเกม แล้วก็นอกจากนั้นเราสามารถจะอัปเกรดให้กับโล่ใบไม้ของเราได้นะครับโดยการไปฟาร์มวัตถุดิบต่างๆนะครับมาอัปเกรดนะครับซึ่งถ้าอัปเกรดไปเลเวล2เนี่ยก็จะอัปเกรด skill นี้นะครับเป็นเลเวล2เห็นปะนี่ครับเป็นต้น พอเลเวลต่อไปมันอาจจะอัปเกรดเป็น skill อื่น พออันต่อไปก็อาจจะไปอัปเกรด skill อื่น เนี่ยเป็นต้นนะครับ ต่อไปครับอันนี้เป็น skill น่าจะเป็นไอ้ท่อแน่ๆเลยนะครับเป็นไอ้ท่อเหล็กเห็นปะ เนี่ยเราต้องฟาร์มวัตถุดิบนี้มานะถึงจะปลดล็อกเป็นส่วนของโล่ท่อ <laughs> เรียกว่าโล่ท่อแล้วกันมันเหมือนท่อมากนะครับ เนี่ยเหมือนท่อมากจริงๆเหมือนท่อแบบขดๆกันอะเป็น skill ท่อนะครับอ้อผมเสริมเพิ่มแล้วกันนะครับไอ้ส่วนของค่า status ต่างๆของตัวละครเนี่ยมีอะไรบ้างครับเริ่มแต่รูปดาบนะครับอันนี้เป็นพลังโจมตีรูปโล่ก็เป็นพลังป้องกันรูปหัวใจก็เป็นเลือดของเรานะครับแล้วก็เป็นรูปที่เหมือนกับว่าเป็นลมฟิวๆอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของค่า speed ของตัวละครนะครับค่าความเร็วนั่นเองแล้วก็ไอ้รูปดาบที่เป็นรูปแบบมีสายฟ้าเนี่ยครับก็คือค่า critical นะครับ แล้วก็ส่วนไอ้ที่รูปคนอันนี้ก็เป็นการหลบหลีกนะครับว่าหลบหลีกเราสูงแค่ไหนนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ตัวละครอื่นๆของเกมกันบ้างนะครับอันนี้ผมจะอธิบายในส่วนของ สายนะครับสายคลาสของตัวละครครับว่าแต่ละคลาสเนี่ยมีคลาสอะไรบ้างอย่างเช่นไอ้รูปนี้นะครับไอ้รูปนี้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปดาบอันนี้ครับอันนี้เป็นสาย assassin นะส่วนที่เป็นรูปอย่างเงี้ยเหมือนกับเครื่องหมายบวกกลางเขียนลงมาเนี่ยอันนี้คือแบบเป็นพวก warrior นะครับอันนี้เป็นพวกเวทนะครับอันนี้เป็นต้นเดี๋ยวพาไปดูชัดๆอีกทีหนึ่ง กดที่ตรงนี้ครับกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นตารางอย่างนี้เลยมาที่สาย warrior นะครับสาย warrior นี่ก็เป็นสายที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ balance ออกแนวสมดุลนั่นเองครับแล้วก็เป็นสายธนูสายธนูเนี่ยสาย ranger เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสายที่มีการโจมตีเดี่ยวเลยที่รุนแรงมากนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละครสายโจมตีเดี่ยวนะครับต่อไปก็เป็นรูปโล่แน่นอนครับก็คือสายป้องกันนั่นเองนะครับสายแท้งต่อไปนี้ครับรูปสัญลักษณ์นี้เลยนะครับเหมือนคล้ายกับสัญลักษณ์แบบพวกเลจูในเฟสนะครับอันนี้คือพวกตัวเวทนะครับพวกสายเวททั้งหลายนะครับซึ่งข้อดีของสายเวทก็คือจะมีการโจมตีที่แบบว่าเน้นโจมตีหมู่นั่นเองต่อมาครับเป็นสาย assassin นะครับนี่ครับสายนักฆ่านะครับก็จะเป็นรูปดาบตรงนี้ปักลงมาอย่างนี้นะครับอันนี้เนี่ยข้อดีของพวกเขาคือเขาจะเน้นที่โจมตีพวกตัวแถวหลังเน้นแบบว่าโจมตีตัวแถวหลังของศัตรูก่อนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครที่มีค่า speed ค่า critical นะครับหรือว่าเป็นค่าหลบหลีกเนี่ยสูงด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นสายลับที่เหมือนเป็นรูปดาวกระจายนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสาย support นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าก็เป็นพวกแบบสาย healer นะครับหรือสาย support ในเรื่องของพวก buff ต่างๆนั่นเองประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราดูในส่วนของกาชาปองกันบ้างครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมจะคลอดคลิปอันที่2ออกมานะครับซึ่งก็เดี๋ยวผมจะไปขอปลดล็อกโหมดต่างๆก่อนนะครับอย่างเช่นโหมดนี้ผมยังไม่ปลดเลยมะเนี่ยบางโหมดยังไม่ปลดเลยนะเพราะว่าเล่นมานานมากนะครับแล้วยังไม่ปลดสักทีนะครับผมก็รู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวไว้ตัดไปคลิป2แล้วกันเพราะว่าคลิปแรกเดี๋ยวมันก็จะยาวเกินอีกนะครับเดี๋ยวยัดไปเยอะก็นะมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวไว้ตัดไปคลิป2นะครับมาเราดูที่กาชาปองก่อนเลยดีกว่านะครับกาชาปองเนี่ยจะมีหมด3แบบด้วยกันครับตอนแรกอันนี้เป็น rate up นะ rate up ตู้อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยนะครับจะเน้น2ตัวนี้นะครับส่วนอันนี้เนี่ยตู้นี้เป็นตู้ปกติเลยในยามที่ไม่มี rate up อันนี้นะครับก็จะเป็นตู้ปกติที่เราเปิดได้ตัว rare ส่วนไอ้ตู้นี้นะครับเรียกว่าเป็นไม่เชิงว่าเรียกเป็นตู้กาชานะมันก็เหมือนกาชาแต่ว่ามันไม่ใช่กาชาที่เป็นแบบสุ่มอย่างนี้อ่ะมันเป็นแบบฟักไข่นะครับเป็นการฟักไข่การฟักหนึ่งครั้งต้องใช้เงินแบบเงินเพชรอ่ะ200เพชรเลยทีเดียวนะครับ ได้ตัวดีไหมซึ่งแน่นอนว่าผมลองฟักแล้วก็งั้นๆอ่ะเราก็ใช้ค่อนข้างแพงด้วยก็เลยคิดว่าไม่ฟักแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับเป็นหน้าตู้นี้นะการสุ่มกาชาแบบ10ครั้งจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 2,210 นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพชรเติมหรือเป็นเงินเติมนั่นเองครับเรียกว่าเป็นเงินเติมแล้วกันนะครับ กดไปเลยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบหน้าสุ่มกาชามากเลยนะ <laughs> สุ่มหน้าสุ่มกาชาเขานี่คือแบบมันเจ๋งดีนะครับลองดูนี่ดูให้ดูนะ นี่ครับผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลยโยนไปปุ๊บ รับเงินเด้งๆเอาไป นี่เอาคัมภีร์อัญเชิญไปเรียบร้อยปึ๊บปุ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 ๊บมีสีทองมาหรือเปล่า มีสีทองมาว่ะถ้ามีสีทองมาแบบนี้นะครับแสดงว่ามีตัวละครระดับ SSR ออกมาให้เราได้ใช้
勇者様、
อ้าวตัวนี้มาหน้าลูก
リーシア・アイビレットです。
เด็ดกาชาว่ะ
どうですか、
น้องกระต่ายนะครับ
この姿は。可愛いでしょうか。
โอ้โห แล้วก็ตัวนี้ โหที่เหลือนี่คือตัวซ้ำนะครับ SR มาตัวเดียวคือไม้นั่นเองเฮ้ยไม้ผมใช้นะครับ เดี๋ยวอัปเกรดไม้หน่อยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ได้มาเรามาเช็คตัวละครกันนิดนึงนะครับตัวละครที่ผมได้มาใหม่นี้เป็นตัวละครสายธนูว่ะโอ้โหว่ะ โอ้ตัวละครผมได้แทบไม่ซ้ำเลยนะแต่ขาดสาย healer อยากได้สาย healer ใหม่ๆจังนะครับเดี๋ยวผมอัปเกรดให้ก่อนนะครับนี่วิธีการอัปเกรดก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ไอ้เจ้าตรงนี้เราสามารถจะไปฟาร์มได้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง อ๋อตัวเกมมีระบบ costume ด้วยนะครับนี่ดูนะ นี่ครับ costume โคตรเท่นะครับ จริง ตัวอื่นก็ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เชดเด้น่ารักไปเลยนะครับตัวนี้ โอเคมาอัปเกรดไมค์กันก่อนนะครับนี่ครับผมสะสมเศษของไมค์มาได้แล้วนี่ฮะอย่างที่เห็นนะครับ ก็อัปเกรดไปเลย
いいですか勇者様。
ชึบ เรียบร้อยครับ
こんなことされても別にあなたに。
เรียบร้อยครับ ก็เป็นการอัปเกรดในส่วนของ stat เพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าผมไม่ได้รับเลเวล skill เพิ่มขึ้น ครับ skill ยังเป็นแค่เลเวล1เหมือนเดิมนะครับ มาดูในส่วนตรงนี้ครับไอ้รูปสมุดนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เรียกว่ารวบรวมตัวละครทั้งหมดในเกมเอาไว้ให้เราได้เข้ามากดดูนะครับ ซึ่ง <laughs> แต่ว่าเป็นการระบายดำเอาไว้นะ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นตัวอะไร รู้ได้แค่ชื่อนะครับ แล้วก็เป็นเงาๆ กดดูไม่ได้ด้วยว่าตัวอะไรโหผมเซ็งมากเลยอะผมอยากให้ตัวเกมมันเผยออกมานะครับว่าตัวละครภายในเกมเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะ เพราะว่า จะได้เป็นแบบเป็นแรงบันดาลใจในการกดหานะครับแต่ แย่มากที่ไม่ทำออกมาเป็นแบบนี้ เราสามารถจะกดที่ตัวละครตัวใหม่ที่เราได้มาได้นะครับ แล้วก็กดรับเงินไปนะครับนี่ อันนี้เป็นเงินเรียกว่าเป็นเงินเติมนะครับ เป็นเงินแบบที่ใช้สุ่มกาชานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัวละครระดับ SSR เนี่ยก็จะได้เรียกว่า100 100 100 เหรียญเลยนะครับ ถ้า SR ก็จะเป็นแบบแค่ 50 เหรียญนะครับ มาที่โหมดต่างๆบ้างนะครับ โหมดต่างๆนี้ผมยังปลดล็อกไม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมปลดล็อกหมดแล้วจะทำคลิปที่ว่าอธิบายแต่ละโหมดต่างๆให้ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มากันที่ทางขวาสุดนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็น dungeon ที่ไว้สำหรับการฟาร์มเงิน ฟาร์มวัตถุดิบต่างๆอย่างเช่นอันนี้เนี่ยจะเป็นการฟาร์มแบบว่าเจ้าหินผลึกที่ไว้สำหรับการอัพ XP กับตัวละครเรานะครับนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนการฟาร์มเงินนะครับ ดูจากหน้าตาก็รู้แล้ว แล้วส่วนอื่นก็อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนของระบบ PVP กันบ้างครับ อันนี้ นะครับ การ PVP ก็สามารถจะสุ่ม refresh ได้นะครับ ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เนี่ยมันเก่งเกินไป ผมเลือกคนที่เลเวล14แล้วกัน เพราะว่าผมก็เลเวลประมาณ10กว่าแค่นั้นเอง ใช่วะ น่าจะประมาณ10แล้วเราอะ ลองดูสิ จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เอาตัวละครนี้ออกแล้วกัน เอานี้ใส่ไป
結局、
ออกมาปุ๊บ แล้วก็รากใส่เข้าไปโอเคมานี่
結局わしの、私を呼んでいるのですか？
เฮ้ยบอกว่าจะไหวนะ พลังแค่ 3,900 เอง แต่ของเขาเนี่ยคือ 4,500 เลยนะ คือของเขาเนี่ยเยอะผมเยอะเลยนะครับ มาดูว่าเราจะรอดไหม เอาโอเค เปิด auto ไป เน้นโจมตีตัวหลังก่อน เอาให้ตายไปตัวไปนะครับ อึ๊บปึ๊บปึ๊บควัก อุ้ม อะไรกันครับเนี่ย ผมลองกดเองก่อนดีกว่าวะ <laughs> แรงไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่า โจมตีตัว2ก่อนบางๆ อันนี้บางๆก่อนนะครับ ตัวข้างหน้ามันถึกไว้ที่หลัง อ้าว โล่ยังเป็นโล่หมาอยู่เลยนะครับ เวรกรรมจริง มาสิครับ ในโหมด PVP เนี่ยเราสามารถจะเอาตัวละครพระเอกออกได้นะ เวลาจัดทีมอะ เน้นตัวหลังก่อน นี่บางๆก่อนจัดไปครับ
これが私の奥義。
ลดมังลบของมัน โอ้โห
観念してください。はあ、
เจ็บสัตว์ เจ็บสัตว์ครับ จัดตัวหลังไปเลยเน้นๆ
行きなさい。
เอาไป
強くなるという我が願いとともに。
ไข่แดก ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยฮะ เอาละไว้ยังไงดี ฟันไปก่อนฟันไปก่อน buff ให้ตัวหลัง buff ให้ตัวหลังครับเจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก buff อีกแล้ว ยังไงยังไงจัดไปตัวหลังซุบซุบซุบตายครับหนึ่งตัวเรียบร้อยต่อไปก็พ่อบ้านแหละ
観念してください。はあ。
มาต่อไปก็เป็นท่าของตัวนี้นะครับโจมตีไปเลยเอาพ่อบ้านก่อนลุ่ม ตัวละครสายที่เป็นสาย ranger เนี่ยสามารถจะเล็งเป้ายิงให้ทุกตัว ในปาร์ตี้เลยนะของศัตรูนะครับ ถ้าสังเกตครับอย่างเช่นตัวละครสาย warrior เนี่ยก็จะเน้นโจมตีแค่2ตัวหน้า นะครับส่วนสาย assassin เนี่ยก็จะเน้น2ตัวหลังนะครับ เป็นต้น อันนี้ผมโจมตีนี้ไปก่อนแล้วกัน ฟับ แล้วก็เน้น buff ไปอีกทีนึง buff ทุกตัวเลยอะ เรียบร้อยครบเอ้ยได้แค่2ว่ะ ถ้าเกิดมากกว่า2มันก็จะแตก แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายใส่ตัวนี้เลยพ่อบ้านเอาไปเลยโคตรแรงท่าเนี่ย ซุ่ม
これが私の
ชอบเอ้ยโอ้ยยังกันได้ตัวโล่เราออกมารับตีนแทนนะครับ ยังเจ๋งอ่ะ โอ้โหโอ้โหใช้กันอะไรกันเนี่ย แดกซะเอ้ามิดเฉยนะครับโอ้โหมิดเฉยเมื่อกี้ เป็นการต่อสู้ที่นานมากนะครับยาวนานเหลือเกิน เฮ้ย buff ก่อน buff ให้ตัวหลัง เราจะไม่ยอมตายเด็ดขาด จัดไปครับพ่อบ้าน มันถึงนะเนี่ยมันโคตรแข็งเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันแสบมันแสบมันแสบทำให้แสบมากนะ ฮะ เราเก็บไว้เก็บไว้เก็บให้ไอ้เจ้านี้ใช้ดีกว่านะครับให้ไอ้ตัวผู้กล้าดาบใช้นะครับ แบบฟาดทีเดียวน่าแบบตายอ่ะแรงๆเลย แล้วก็ buff นะครับ buff ตัวหลังเหมือนเดิม เอาว่ะฝั่งเขามีการใช้ค่าความโกรธนะครับเรียบร้อยครับพอ buff เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใช้บ้าง buff นักใช่ไหม buff นักใช่ไหม จัดไปครับ last shot จ่อเรียบร้อยโหขี้โคตรแรง 1,700 นะครับ
私の奥義、観念して。
เราใช้ค่าความโกรธบ้าง เปิดใช้งานค่าความโกรธเรียบร้อยครับเพราะเปิดใช้งานค่าความโกรธเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าเป็น มานาโล่มาด้วยนะก็เรียกว่าสามารถจะใช้ skill ได้อย่างรัวๆเลย
行きなさい。
ตุ้ม
という我が願いとともに。
แรงไหมก็พอได้นะ จัดไปเรามีใช้ก็มีใช้ไปนะครับ จัดแน่นๆเน้นๆเน้นๆเน้นๆบัฟไปครับ ชนะว่ะ มันต้องค่อยๆแบบว่าใจเย็นในการเล่นนะเกม <laughs> ถึงแม้เป็น turn based แต่ว่าเราสามารถที่จะ ควบคุม skill ได้นะครับ ออกแนวเกม Epic 7 นั่นเองนะครับ จัดไปเน้นๆ ตายแน่นอนครับ ดาบเดียวฟุ่มหูย 24,000 โคตรแรง หูย เน้นจริงๆ เน้นมาก
強くなるという我が願いとともに。
หยอ แล้วก็อันนี้ใช้ไปศพ โหเอาเรื่อง ยังไงสิ โอ้ยโอ้ย งั้นอ่ะไม่แรงหรอกนะครับ <laughs> คือมีแค่แท้งอย่างเดียวจริงๆ ถ้าสุ่มกาชาหรือว่าใครจะรีเนี่ยหาเนี่ยต้องเน้นตัว damage เลยนะครับ เพราะตัวแท้งนี่มีแค่พระเอกก็เพียงพอแล้วจริงๆ เหลือเฟือ ต้มตุบตับตุบตับตุบตับ557 ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย วืดด้วยต่างหาก auto ไปแล้วกันครับ ผมเก็บ point ไว้ให้ผู้กล้าแห่งดาบใช้ดีกว่า500ว่ะ ผู้กล้าแห่งดาบแม่งฟันธรรมดา500แล้วอะ โคตรแรง มิดว่ะโจมตีแล้วมิดรัวๆเลยเนี่ยไอเวนี่ตายยากมาก หน่อย ยังไงเอื้อ เจอท่าผู้กล้าแห่งดาบซะหน่อย ซุ่มคริไป 1,600 อุ้ยแต่เลือดมันโคตรเยอะมันตายยากจัด โอ้โหมันตายยากมาก โอ้ย ไม่โดนเอื้อ บัฟไปครับ อ้าวมันสลับตำแหน่งกันเฉยเลย <laughs> มีการสลับตำแหน่งกันนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ turn หมดครับคือมันได้แค่10 turn นะครับมันก็เหมือนเวลานะครับแต่ว่าอันนี้มันจำกัด10 turn นะครับถ้าเกิดสมมติว่าครบ10 turn เมื่อไหร่แล้วเรายังฆ่าศัตรูไม่ได้เนี่ยก็เราแพ้ไป นะ ก็จะประมาณนี้นะครับอารมณ์ของการเล่นโหมด PVP นะก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถจะไปดาวน์โหลดเกมนี้มาได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็มาลองเล่นกันครับผมว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่งานดีค่อนข้างจะเป็นเกมที่ใช้ได้เลยครับงานดีพอสมควรเลยนะครับก็เหมาะกับการเล่นเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้นะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ครับสามารถจะกดติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ผมได้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าของเกมผู้กล้าโล่ผงาดนะครับ EP 2นั่นเองครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามกันได้เลยครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ